เมื่อวันที่ 8 มกราคมปีที่ผ่านมานะคะ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ได้ตกลงในข้อมติเรียกร้องให้มีการหยุดยิง ให้อิสราเอลถอนทหารออกจากฉนวนกาซา แต่อิสราเอลกลับเฉยเมยต่อข้อมติของคณะมนตรีค่ะ โดยอ้างว่าอิสราเอลไม่สามารถยุติการปฏิบัติการทางทหารได้ เพราะทางฮามาสยังยิงจรวดมาในอิสราเอลอย่างต่อเนื่องค่ะ ขณะที่ปาเลสไตน์และฮามาสก็ปฏิเสธข้อมติเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ และท่าทีของกลุ่มประเทศอาหรับนะคะ ก็เฉยชาค่ะ และไม่สามารถมีท่าทีร่วมได้ค่ะ เพราะอาหรับแตกเป็นสองฝ่ายค่ะ ฝ่ายหนึ่งต่อต้านอิสราเอลเต็มที่ และอีกฝ่ายก็ต้องการมีสันติภาพกับอิสราเอลค่ะ โดยสรุปนะคะ ความขัดแย้งอิสราเอล ปาเลสไตน์ครั้งนี้จะเป็นอีกฉากหนึ่งของสงครามอันยืดเยื้อยาวนานค่ะ ที่จะหาข้อยุติได้ยาก ผลกระทบคืออาจทำให้กระบวนการเจรจาสันติภาพ ระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์พังทลายลงค่ะ ดิฉันนางสาวจันทรพร กาญจนเพ็ญ รายงานค่ะ